ฉันจำได้แล้ว เธอแค่คนใช้ในบ้านหลังนี้
จำได้แล้วยังไง ยังไง ฉันก็ไม่มีวันยอมแพ้แกหรอกอีน้ำชา
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะ แค่นี้มันก็มากเกินพอแล้ว
ฉันจะเลิกยุ่งได้ยังไง ในเมื่อลูกในท้องของฉันเนี่ย เป็นลูกของคุณภู คราวนี้เชื่อหรือยังล่ะ ว่าคุณภูจะเลือกใคร
เป็นไปไม่ได้อะ แกโกหก กลับตัวกลับใจซะเหอะ ฉันก็เคยจนมาก่อน เคยหาเช้ากินค่ำเหมือนกันอะ
กูไม่มีวันจนเหมือนมึง กูจะรวย และกูจะรวยตลอดไป ถ้าโลกใบนี้เนี่ย ไม่มีมึง ตายซะเถอะ
โอ้ยโอ้ยนี่แหละเพื่อนนี่แหละเพื่อนโอ้ยรวดเร็วรวดเร็วทันใจมาช่วยน้ำชาทันแน่เลยวะ
โอ้ทันแน่นอนเพื่อน เพราะเรามี Yamaha Fazzio Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แถม Compact Size แบบเนี้ยขับขี่สบายคล่องตัวยังไงก็ทันเพื่อน
ขอบใจมากเจอกันเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
ไม่หมดนะเว้ยเขายังมีฮุกแขวนของสองจุด แถมพื้นที่วางเท้าเนี่ยกว้างเป็นพิเศษด้วย นี่เป็นไงโหขับขี่แบบไม่เสียลุกแน่นอนเพื่อน
เออขอบใจมากเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
เมื่อกี้นั่งมาเป็นไงบ้างอะ
โอ้โหเบาะกว้างนั่งสบายมากเพื่อน
ไปไปช่วยน้ำชาเถอะ
โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไปได้ยัง
โอ้ยไปได้แล้ว
อยู่ดีนี่คุณแพรพราวคุณทำอะไรอ่ะ น้ำชา คุณเป็นอะไรไหมครับ ผมรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริงเรื่องอะไรคะ เรื่องลูกของเราใช่ไหมคะคุณภู
ผมว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะต้องจัดการทั้งสองคน ไม่รู้ว่าคุณภูกับนางน้ำชามันจะความจำเสื่อมไปอีกนานแค่ไหน
แต่ถึงยังไงอะ แพรวพราวก็เป็นเมียของคุณนะคะ
คุณแพรวพราว คุณไม่ใช่เมียของผม น้ำชาต่างหากที่เป็นเมียของผม และผมกับเขาอะก็แต่งงานกันแล้วด้วย
แล้วลูกในท้องล่ะคะ ลูกในท้องของแพรวพราวล่ะคุณจะรับผิดชอบยังไง
ถึงคุณจะรู้ความจริง แต่ลูกฉันไม่ใช่ดอกไม้ริมทางที่คุณจะเด็ดดมได้
โดยไม่ต้องรับผิดชอบ
หรือว่าคุณ จะคบกับ มัน ก็ได้
แต่ว่ามรดกทั้งหมด
ต้องเป็นของแพรวๆและลูกของคุณ
ลูกในท้องของคุณน่ะ มันไม่ใช่ลูกของผม
เฮ้ย ปฏิเสธผู้หญิงแบบนี้ ไม่สมกับเป็นคุณภูแห่งตระกูลอัครมหาโคตรคูภูคินเลยนะครับ
ใช่ คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
นิ่งแบบนี้แสดงว่ายอมรับแล้วล่ะสิ ไม่มีอะไรจะแถแล้วสิท่า
ยังไงผมก็ยืนยัน ว่าลูกในท้องของคุณน่ะ ไม่ใช่ลูกของผม ผมมีหลักฐาน